สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เสรีกางไพ่นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูดวง สิบสอง ราศีกันเป็นดวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราจะมาดูกันว่าชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้ การงานการเงินความรัก สุขภาพและโชคลาภจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้เสด้วยนะ การดูจะเป็นการดูแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้เพราะว่าเสเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ ตอนนี้ให้ชาวราศีพิจิกของเราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ทำจิตใจให้สงบให้สบาย ทำใจให้นิ่ง สิ่งไหนที่ไพ่อยากจะบอกก็ขอให้ไพ่สื่อออกมานะ เสจะขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวราศีพิจิกนะคะ อุ๊ปส์ โอเค อืม เดือนนี้เหนื่อย เหนื่อยแบบเหนื่อย เหนื่อยเลยชาวราศีพิจิกเรา ถามว่าเหนื่อยแล้วคุ้มไหม ก็ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนเรื่องของ อ่า รายรับหรือว่าใครที่สะดุดติดขัดเรื่องการเงินเนาะ ดูเหมือนจะคลี่คลายเบาๆ เบาลงไปพอสมควรไม่ได้มาก แต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ จัดการได้ดีขึ้น แต่ในเรื่องของความคิดความรู้สึกการ การจัดการเกี่ยวกับพวกอารมณ์เนี่ย พิจิกยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่ยังมีความแปรปรวนทางด้านอารมณ์อยู่ บางครั้งเจออะไรเล็กๆน้อยๆมากระทบจิตใจคือดิ่งไปเลย เครียดไปเลย หรือว่ามีภาวะของความเครียดที่มันสะสมอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ช่วงนี้มันก็เลยจะมาดิ่งในเรื่องของความคิดนิดหนึ่ง ถามว่ามีผลเสียไหม โอ้โห บอกตามตรงนะ ไพ่เสียแทบไม่มีเลยของชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบเยอะ มีงานเข้ามาเยอะ มีเรื่องที่จะต้องทำเยอะ ต้องจัดการเยอะ เรื่องให้คิดเยอะ มันมีความเยอะนิดนึง เจอลูกค้าก็เจอลูกค้าถามเยอะ อะไรอย่างเงี้ย คือคำว่าเยอะมันจะแทรกเข้ามาในชีวิต อะไรก็ตามดูเยอะไปหมด อีลุงตุงนางไปหมด เนาะ แต่ถามว่าจัดการได้ไหม จัดการได้ เคลียร์ได้นะคะ แต่ยังไงก็คงต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับคำพูดหรือการสื่อสารหน่อย เพราะว่า ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัด คำพูดคำจาการสื่อสารของเราอาจจะส่งผลเสีย อาจจะทำให้เกิดปัญหา เป็น เป็นลักษณะของปัญหาที่ถ้าไม่โต้เถียงกันก็อาจจะเป็นความเข้าใจกันผิดและทำให้เราเครียดมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ โอเค เรามาเริ่มเรื่องงานกันก่อนเลยนะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องงานสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ เสเชื่อว่าหลายคนตอนนี้มีความรู้สึกเครียด แต่ไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องไปนะ ตอนนี้คือมีความรู้สึกอึดอัดใจ มีความรู้สึกเครียดๆนิดนึงกับการทำงาน เราสามารถรับผิดชอบจัดการงานได้นะ แต่มันไม่ได้รู้สึกอิน ไม่ได้รู้สึกมีความสุขหรือว่าไม่ได้รู้สึกสนุกกับการทำงานเหมือนเดิมอะ เราทำได้ตามหน้าที่ที่เราควรควรจะทำหรือเราสามารถจัดการได้ตามหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบมันเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะทีนี้เรื่องที่ต้องระวังนิดหนึ่งที่จะทำให้เราเครียดสะสมเสรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมเนี่ยดูเหมือนจะเกี่ยงงานเรา เหมือนบางเรื่องเรารู้สึกว่าเขาทำเองได้อะแต่ดูเขาเหมือนเขาไม่ยอมทำเองอะ เขาให้เราอะเป็นคนทำให้หรือบางทีใช้คำว่ารบกวนหน่อยนะอ้าวทีนี้ก็พูดอะไรออกอะพูดไม่ออกแล้วแน่นเลยแน่นอกเลยทีนี้ยกออกก็ไม่ได้ด้วย บางคนขี้เกรงใจขี้เกรงใจชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเสียตรงนี้นะคะเวลาเหมือนเกรงใจชาวบ้านก็คือเกรงใจหนักเกินหนักจนตัวเองลำบากลำบนแทนเลยเนาะเราก็อาจจะปฏิเสธทางอ้อมปฏิเสธซอฟต์ๆหน่อยก็ได้แบบว่าโอ๊ยพี่หนูอยากช่วยจริงๆนะแต่ว่าพอดีว่างานตรงนี้หนูมันหนักมากเลยขอโทษนะอย่างเงี้ยได้ ว่าอะไรได้ก็ว่าไม่ได้เหมือนกันการหลีกเลี่ยงการปฏิเสธอะช่วยครั้งหนึ่ง ได้แต่สมมุติเขาขอห้าครั้งเนี่ยเราขอเราช่วยแค่ครั้งเดียวอะได้ไม่มีปัญหา ในสี่ครั้งเราปฏิเสธแต่แบบให้มันดูน่ารักตะมุตะมีนิดนึงแค่นั้นพอสไตล์พิจิกพิจิกทำได้อยู่แล้ว อย่าให้เขามาเป็นปัญหาในชีวิตเรานะคะ แล้วก็อย่างที่เสบอกเนาะการดีลงานกันการคุยงานกันน่ะถ้าเราแบบ อ่าต้องใช้คำพูดเยอะหรือว่ามีการปฏิเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องมีปฏิสัมพันธ์เหรอไม่ใช่ ต้องมีการ คุยงานเหมือนมอบหมายงานเออต้องมีการมอบหมายงานให้อีกคนนึงเนี่ยคุณต้องอธิบายให้ละเอียด อธิบายแบบถามเขาเลยว่าเขาเข้าใจไหมเขาเข้าใจแบบไหนเพราะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตรงนี้เหมือนกันนะคะมันเป็นลักษณะของการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของงานทีนี้พอมีปัญหาขึ้นมาบานปลายบานตะไทยเลยทีนี้เครียดหนักกว่าเดิมอีก ส่วนในทางที่ดี การทำงานนะคะถ้าเราเจอเพื่อนดีเพื่อนจะมาสื่อสารมาสื่อสารเหมือนเอางานอะไรเอาโอกาสดีๆอะไรก็ได้เนี่ยมาให้เราอาจจะมาคุยคุยกันธรรมดาคุยกันทั่วไปคุยกันเล่นๆนี่แหละคุยไปคุยมาจับพลัดจับผลูได้ไอเดียได้มุมมองใหม่หรือเอาไป adapt กับสิ่งที่เรากำลังสนใจหรืองานที่เรากำลังทำอยู่ได้ มันเป็นลักษณะของการที่ข้อดีคือได้ต่อยอดบางอย่างจากการรับข้อมูลข่าวสารข้อเสียคือพูดสื่อสารแล้วทำให้เกิดปัญหาที่จะต้องไปตามเช็ดตามล้างตามแก้ทีหลังอ่ะอันนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะในตำแหน่งเพื่อนร่วมงานนะคะคนดีกับเรามีไหมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะแย่กับเราก็เรื่องของมันแล้วล่ะทีเนี้ยใช่ไหมแม่ไม่ต้องไปสนใจนะคะคนบางประเภทเราเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้คือความคิดเรานี่แหละ อะไรช่างได้ช่างเลยอะไรมองข้ามได้มองข้ามอย่าไปให้ความสำคัญเยอะยิ่งเราให้ความสำคัญเยอะเขาก็จะสำคัญตัวเกินไปอีก ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญเลยเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยเราเขาเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญอะไรในชีวิตเรามากขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเราให้ความสำคัญเขาปุ๊บเขาก็จะทำให้เรารู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องมีผลในชีวิตของเธอนะกลายเป็นปัญหาเราไปดึงเรื่องพวกนี้มาเป็นบ่วงของตัวเองตัดทิ้งไปเลยค่ะเพื่อนร่วมงานดีมีเยอะไม่ดีก็มีแต่ว่ามองข้ามได้ หัวหน้าผู้ใหญ่เข้าหาบ้างนะคะ ลักษณะของหัวหน้าผู้ใหญ่ในการเข้าหาเนี่ย ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปประจบสอพลอนะ หมายถึงว่าเราเข้าไปพูดคุย เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาสักนิดนึง มันจะได้ทำให้เขารู้สึกว่าเออเราไม่ข้ามหน้าข้ามตาเขานะ ถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องอะไรไม่แน่ใจ ไม่รู้สงสัยเราถามเขา เราจะได้คำตอบจากเขา เขาเนี่ยมีความคิดว่าถ้าใครเก่ง ใครทำได้ดี ใครมีความสามารถมีผลงานจะผลักดัน เขาจะไม่มามองว่าคนนี้สนิทหรือไม่สนิท เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราไม่ต้องกังวล ขอแค่เราเนี่ยได้คุยกับเขาบ้าง เพื่อให้เขาได้รู้สึกว่าเราไม่ได้มองข้ามเขานะ มีอะไรไม่ข้ามหน้าข้ามตา อะไรที่ต้องปรึกษาหัวหน้าก่อน ผู้ใหญ่ก่อน ก่อนตัดสินใจไปปรึกษาเลย ไม่ต้องรู้สึกว่า เฮ้ย ไปปรึกษาแบบนี้เท่ากับประจบหรือเปล่า ประจบคือการไปเลียแข้งเลียขา โอ๊ยวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะคุณพี่ อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกประจบค่ะ แต่ถ้าเราเข้าไปแล้วเราพูดแบบธรรมดาธรรมชาติแบบว่าเอ้ย ขอโทษนะคะ คุณ เอ่อ ขอโทษนะคะ หัวหน้า พอดีว่าหนูมีเรื่องปรึกษาหน่อย งานตรงเนี้ย ตรงเนี้ย หนูไม่แน่ใจว่าต้องผ่านหัวหน้าก่อนไหม ถ้าเราไม่แน่ใจเราไปถามเลย หรือ เอ้ย งานอันเนี้ยเขาบอกว่าให้ปรึกษาหัวหน้าก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าหัวหน้าโอเคก็คือทำได้เลย อะไรอย่างเงี้ย เราคุยไปเลย เขาจะ เขาจะรู้สึกว่า เออ เรา เราน่ารักอะ เราไม่ข้ามหน้าเขา แล้วพอมีโอกาสดีๆ มีสิ่งดีๆ เขาก็จะนึกถึงเราเช่นกัน อะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราดูพยายาม ดูตั้งใจ เอ่อ และเขามองเห็นผลงานของเราได้จริงๆ เขาจะผลักดันสนับสนุนเต็มที่นะคะ แต่ในช่วงเนี้ยที่มันดูแบบนิ่งๆไปเนี่ย เป็นเพราะว่าเราเองก็อาจจะเหมือนเขาความในความรู้สึกเขาเนาะ ดูข้ามๆเขาไปนิดนึง ดูไม่คุยกับเขา ดูไม่เข้าหา หรือเหมือนแบบตีตัวออกห่างเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็อ่ะ ถ้าเรามองมุมนึงก็ ก็น้อยใจนั่นแหละ แต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงก็คงจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างรับผิดชอบเรื่องงานจนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เขาก็เลยดูนิ่งๆ แต่เขายังคงเอ็นดูคุณเหมือนเดิม คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในตำแหน่งธุรกิจส่วนตัวเสบอกเลยว่ามี plan อีกแหละ มี plan เก่งมาก อยากทำ มีความคิดว่าอยากจะ คือยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะเริ่มต้นทันที แต่มี plan แล้วว่า ถ้าสิ่งเนี้ยที่เราเรียนรู้หรือเรากำลังสนใจอยู่เนี่ย มันสามารถที่จะต่อยอดหรือมันสามารถที่จะทำได้จริงๆอ่ะ เราจะทำ เรามีความคิดว่าเราจะทำ ซึ่งถามว่าทำเลยดีไหม ยังไม่ดี ถ้าต้องลงทุนนะคะ ถ้าจะต้องลงทุนลงเงินเนี่ยยังไม่ดี ถ้าเราทำแบบที่เราไม่ต้องลงทุน อย่างเช่นนายหน้าในแพลตฟอร์มต่างๆ อ่า วาดรูป เขียนนิยาย ทำเลย พวกนี้คือไม่ต้องลงทุนแล้วได้เงินจริง ทำได้ ถ้ามันเป็นโปรเจกต์ในหัว การ present คือพิจิกเนี่ยจะมีจินตนาการลึกลับซับซ้อนอยู่แล้ว ถ้าเราเอาจินตนาการของเรามาใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ เช่น เอามาเขียนนิยาย เอามาวาดรูป โห รายได้โคตรดีเสบอกเลย ถ้าคุณชอบอะไรพวกนี้จะไปทำเพิ่มเติมแบบพวก graphic design หรืออะไรก็สุดแล้วแต่ค่ะได้หมด อยู่ที่ว่าคุณเรียนรู้มามากน้อยแค่ไหนแล้วคุณจะตีตลาดตรงนั้นได้หรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ถ้าใครที่ ต้องการหางานที่แบบเป็นธุรกิจอะเนาะเป็นแบรนด์เป็นสินค้าของตัวเองทำได้ไหมขอให้คุณได้เรียนรู้ก่อนสักประมาณครึ่งทางนะคะครึ่งทางของเดือนอย่างเช่นเริ่มต้นสตาร์ทเรียนศึกษาตั้งแต่วันที่หนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะสิบห้าเริ่มได้ แต่ถ้าสมมติว่าศึกษาวันที่แปดอย่างเงี้ยอ่ะขอเป็นวันที่สิบ สิบแปดแล้วกันเนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิดีดข้ามไปอ่ะครึ่งเดือนนะคะอ่ะเอาง่ายๆดีดข้ามไปสิบห้าวันครึ่งเดือนถ้าคุณวันที่สิบสาม เริ่มสตาร์ทสิบสามก็ไปสิบแปดถ้าวันที่สิบแปดก็ ยี่สิบกว่าๆ <laughs> ขี้เกียจคิดแล้วเสบวกเลขไม่เป็นด้วยเออประมาณนี้นะคะอ่ะเราก็คำนวณดูให้มันประมาณครึ่งทางให้เราเรียนรู้ไปสักประมาณสองสัปดาห์ก่อน พอเราเรียนรู้ไปสองสัปดาห์แล้วเนี่ยเสเชื่อว่าคุณจะรู้ทั้งข้อมูลพื้นฐานในสิ่งที่คุณจะทำคุณจะรู้ว่าคุณจะรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงแก้ปัญหายังไงและคุณจะรู้ว่าคุณจะตีตลาดยังไงมันจะได้มีการเรียนรู้ไปในตัวด้วยถ้าทำแบบนั้นมีโอกาสที่จะเริ่มต้นธุรกิจได้ส่วนธุรกิจที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ดีไหมดีแต่ต้องเพิ่มเติมนะคะต้องมีอะไรเพิ่มเติมไม่ได้เปลี่ยนแต่ต้องเพิ่มเพิ่มความน่าสนใจเพิ่มแรงดึงดูดเพราะตอนนี้สิ่งที่คุณทำที่อื่นก็ทำไม่ได้มีความเหลื่อมล้ำจากที่อื่นมันเลยดูซื้อที่ไหนก็ได้อะ แต่ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความแตกต่าง มันมีความแตกต่างนะถ้าเธอซื้อกับฉันถ้าเธอมาเอากับฉันถ้าเธออุ้ยไม่ใช่ถ้าเธอมาซื้อกับฉันถ้าเธอมาอุดหนุนฉันมันจะมีสิ่งนี้ให้เธอ ของลดแลกแจกแถมหรือ ลดแลกไม่ได้ลดบ้าง เป็นคูปองพิเศษบ้างหรืออะไรใดๆก็สุดแล้วแต่นะคะก็ลองดูลองศึกษาดูว่าเราพอจะทำอะไรได้ที่มันไม่เข้าเนื้อตัวเอง หรืออาจจะเป็นลักษณะของการโปรโมทการทำคอนเทนต์อย่างคนที่ทำในหน้าในแพลตฟอร์มต่างๆเนาะเราก็อาจจะลองดูคอนเทนต์ของคนอื่นๆแล้วเอามา create ในแบบของเราต้องมีการปรับเปลี่ยนค่ะปรับเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้น ปรับเปลี่ยนแล้วจะมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนคนที่อ้าวเมื่อกี้เราพูดถึงธุรกิจของเราอยู่เนาะไปในหน้าเฉยเลยเสนี่อ่ะเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนของตัวเองเพิ่มเนาะหาอะไรที่มันดูน่าสนใจอย่างบางคนทำงานที่เป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ลองไปดูคนที่ทำเหมือนกันอย่างเช่นมีคอนโดมีคาเฟ่อะไรพวกนี้ที่มันมีหน้าร้านหรือว่ามันเป็นอสังหาค่ะที่อยู่ที่อยู่อาศัยที่พักชั่วคราวอย่างเงี้ยเราก็ลองดูว่าเฮ้ยคนอื่นเนี่ยเขา present เขาทำคอนเทนต์ยังไง present เอ่อสินค้า present ธุรกิจยังไงเราเอามา adapt เป็นแบบของเราหากิมมิคค่ะมุมไหนถ่ายรูปสวยมุมไหนมุมสงบเหมาะกับการอ่านหนังสือมุมไหนเหมาะกับการเล่นโซเชียลเหมาะกับการเสพสื่ออะไรต่างๆก็ว่าไปเธอสังคมตอนนี้มันก็มีหลายรูปแบบเนาะคนยังยึดถือแบบเดิมก็มีเยอะคนที่ชอบอะไรที่มันยังเอ่อชอบอะไรที่มันใหม่ๆก็มีเยอะลองดูให้มันมีความหลากหลายแตกต่างเสียเชื่อว่าจะดีมากขึ้นกว่าเดิมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรื่องเงินรายรับมีเข้ามาค่ะ มีเข้ามาต่อเนื่องเลยแต่ รายจ่ายพอกันนะคะ มีเข้ามีออก มีเข้ามีออกตลอดเลย ทีเนี้ยข้อเสียของชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่แล้วเนาะ บางครั้งเราอาจจะเสียเงิน กับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวได้ แล้วบางทีนะ เขาเราก็เดือดร้อน เขาบอกว่าอู้เขาเดือดร้อนมาก เขาเนี่ยติดขัดขัดสนเงินหมุนไม่ทันโน่นนี่นั่นโน่นควักก่อน ควักของเราให้เขาก่อน มันเลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะเสียเงินกับการไปช่วยเหลือกับการไป support สนับสนุนคนอื่น ทั้งที่ตัวเราเองก็ยังไม่ได้เฟื่องฟู มันจะกลายเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะคะ และอีกเรื่อง อย่างที่เสย้อนกลับไปพูดเรื่องงานเรื่องธุรกิจใหม่นิดนึง คือบางคนเนี่ยมี plan ว่าอยากจะ แล้วคิดปุ๊บจะทำปั๊บเลย อันนี้เบรกก่อนค่ะ เบรกก่อน เพราะมันจะทำให้ เอ่อ เงินมันจม เราเริ่มจากเล็กๆก่อน เราเริ่มจากการไปทำนายหน้าก่อน เพราะอะไร เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตัวเราเองเหมาะกับการทำธุรกิจแบบไหน เวลาเราทำคอนเทนต์ออกมา เรา present อะไรที่ทำให้คนเกิดความรู้สึกสนใจ อันนี้ค่ะจะเป็นตัวกระตุ้นได้ดีมาก แล้วมันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราควรที่จะเอาเงินไปลงกับอะไรมากที่สุดนะคะ มันก็จะช่วยตัดสินได้อีก step หนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าคิดปุ๊บทำปั๊บ ระวังเจ๊ง เจ๊งคือมันไม่ได้เจ๊งแบบว่าเราไม่มีวาสนาที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ แต่คำว่าเจ๊งคือบางทีมันไม่มีความอดทนอะ พอทำไปปุ๊บพอคิดว่ามันจะต้องดีแบบนี้ แล้วมันไม่ดีอย่างที่คิดไปเลยปล่อยเลย เนี่ยเลยตามเลยก็เลยกลายเป็นปัญหาเนาะ ส่วนเรื่องของรายจ่ายนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายยิบย่อย เป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนี่แหละสะสมกันสักนิดหนึ่ง บางคนมีหนี้มีสินอยู่แล้วเนาะ แต่บางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเงิน เสียเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ จะไปเสียอีกกับบุตรหลานบริวาร จะไปเสียกับคนที่ตัวเองรักคนที่ตัวเองเอ็นดู หรือคนที่ด้อยกว่าตัวเอง แปลว่าใครที่มีปัญหาเดือดร้อนทางด้านการเงิน เนี่ยจะไปเสียให้เขา เขาเตือนอีกรอบนึงแล้วนะ เพราะฉะนั้นยังไงตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะ เป็นเรื่องอื่นก็คือเรื่องของการเสี่ยง บางคนอยากเล่นหวย <laughs> อยากเล่นหุ้น อยากลองเล่นหุ้น เสีย ต้องไปศึกษาให้ดีก่อนเนาะ บางอย่างถ้าจะทำทำได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้ พิจิกทำได้ทุกอย่างแหละค่ะ แต่ต้องเรียนรู้หรือศึกษาสิ่งที่จะทำให้แม่นก่อน ให้ได้อย่างน้อยๆประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ไม่ใช่คิดปุ๊บทำปั๊บนะ เดี๋ยวจะพัง ส่วนเรื่องของ เอ่อ โชคลาภนะคะ ลาภลอย เอาเป็นลาภลอยที่ไม่ต้องลงทุนก่อน เบื้องต้นเนี่ยเรื่องของลาภลอยอ่ะจะได้เป็น โอกาส จะได้เป็น ข้อมูลข่าวสาร เหมือนบางทีมีคนหยิบยื่นมาให้ ถามว่ามีโอกาสได้เงินไหม มันจะได้เงินแบบเหมือนเงินติดไม้ติดมืออ่ะ ร้อยหนึ่ง สองร้อย พัน สองพัน แค่นี้มันน้อยนะคะ ลาภที่เราจะได้ลาภลอยคือมันได้กระจุ่มกระจิ๋ม เราไม่ค่อยรู้สึกสาแก่ใจหรอกอีชอยอย่างเงี้ย มันก็จะไปแนว ถ้าจะได้โชคจากการเสี่ยงก็คือได้เยอะ แต่ มัน ไอไอเยอะสำหรับเราอะคือหักกบลบกันกับต้นทุนที่มันลงไปแล้วอะอาจจะไม่คุ้ม อย่างสมมติเราเล่นหมื่นเราอาจจะได้มาที่ เก้าพัน ถ้าเรามองแต่เงินที่ได้ก็คือโอ้ยได้ตั้ง เก้าพัน ยกตัวอย่าง แต่ถ้าเราไปหักกบลบกับเงินที่เราเสีย โอ้โห ขาดทุนนี่หว่า มันเป็นแบบนั้นนะคะ ถามว่ามีไหมมี ไม่ใช่ไม่มี ถ้าจะเล่น ถ้าจะเสี่ยง ให้คุณเสี่ยงเล็ก เกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับบุตรหลาน เกี่ยวกับ คนที่อายุน้อยกว่าด้อยกว่าที่คุณเพิ่งไปช่วยเขาเนี่ย คุณเพิ่งไปให้เงินเขาเนี่ย อายุน้ำหนักได้หมดนะคะ มีโอกาสที่จะได้แต่ไม่เยอะ บางคนจะได้กำไรก็คืออยู่หลักพันอะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของทุนทรัพย์แต่ละคนก็มีทุนไม่เท่ากันเนาะ บางคนก็สามารถเล่นเป็นหมื่นได้ บางคนก็เล่นได้แค่หลักพันก็คือมือไม้สั่นแล้วนะคะ ขนหน้าแข้งก็กระพือตะพื้ตะพือกันเลยทีเดียว ก็สุดแล้วแต่วาสนาคนแล้วก็ทุนที่ลงไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็หุ้น สำหรับคนที่ชอบเล่นหุ้นหรืออยากลองเสี่ยงหุ้นดู เสอยากให้ศึกษาค่ะ ทำได้ไหมทำได้เล่นได้ แต่ในช่วงกลางเดือนต้องทิ้ง กลางเดือนคล่อมปลายเดือนเลยนะคะ ต้องหยุด ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ หยุดช่วงนั้นไปเลย ไม่งั้นจะจมหนัก จมหนัก แล้วทีนี้พอจมปุ๊บอยากได้คืน แล้วจมปุ๊บอยากได้คืน ทีนี้มันจะทวีคูณไปเรื่อยๆเนาะ อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ เรื่องสุขภาพก็จะมีในเรื่องของความคิดบางคนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เหมือนนอนน้อยอ่ะ บางคนกว่าจะนอนนอนดึกดึก ระวังนะ เป็นภูมิแพ้เป็นพิษนะคะ ในเรื่องของระบบขับถ่ายและระบบประสาทเหมือนช่วงเนี้ยจะรู้สึกว่าอารมณ์ เอ่อ อารมณ์มันแปรปรวน อารมณ์มันสวิงหน่อย เพราะว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะ แล้วก็เรื่องของฮอร์โมนอ่ะ มันสรวนนะคะ อาจจะมีแบบขึ้นสุดลงสุดของเราบ้าง แล้วก็ในเรื่องของระบบประสาทแบบปลายนิ้วชาอะไรพวกนี้ก็ระวังกันหน่อยนะ มันเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าเราอาจจะใช้ร่างกายตัวเองหนักเกินไปแล้วไม่ได้มีการดูแลรักษาเลย ส่วน ไหล่บ่าแขนเอวก้นต้นขาออฟฟิศซินโดรมเนี่ยบางคนยืนนานมากหรือว่างอแขนนานมากนั่งนานมากอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ การที่เราทำอะไรค้างท่าเดิมนานๆ พฤติกรรมเดิมๆนานๆ มันส่งผลเสีย ทำให้เลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก พอสะสมนานๆจะมีอาการอ่อน กล้ามเนื้ออ่อนแรงเหน็บตะคริว อ่า ได้ แต่จะไปเน้นด้าน เอ่อ แต่จะไปเน้นโซนไหน น่าจะเป็นช่วงล่าง ก็เอวก้นต้นขาไล่ลงไป ลามขึ้นกระดูกสันหลังไหม อาการปวดเมื่อยตรงนี้ไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ถามว่ามันมีโอกาสขึ้นได้ไหม ถ้าสะสมต่อเนื่อง มีโอกาสได้ นวดก็ได้ จัดกระดูกก็ดี ก็ดูก็ เอ่อ จัดกระดูกก็ดู คลินิกที่เป็นหมอจริงๆนะคะ มันจะมีคนที่มาเรียนแบบเหมือนมาเรียนจัดกระดูกจากหมออย่างเงี้ย อาจจะทำได้ แต่ว่าดีสู้หมอโดยตรงไม่ได้เนาะ แล้วก็ เอ่อ โยคะ อืม สำหรับคนที่มีทุนทรัพย์หรือมีเวลาน้อยเนี่ย ก็โยคะอยู่ที่บ้านก่อนจะนอนก็ได้สักชั่วโมงนึง ครึ่งชั่วโมงก็สุดแล้วแต่แต่ละคนนะ อ่า เรื่องของอาการท้องผูกนะคะ ท้องผูก ท้องเสีย ช่วงนี้ลำไส้แบบดูปั่นป่วน มันดูมีลมบางทีก็เหมือนแบบ เหมือนจะท้องเสียนะ แต่ตดอย่างเดียวเลยอ่ะ มันเหมือนมันลมมันตีตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า เรากินข้าวไม่ค่อยเป็นเวลา แล้วทีเนี้ยกรดไหลย้อนมันตีขึ้นมา ก็เป็นไปได้เหมือนกัน กระเพาะปัสสาวะอักเสบอันนี้ก็ปวดฉี่ แล้วก็ชอบอั้น อั้น อั้นทำไมก็ไม่รู้ บางทีนะ คือมันไม่ได้ไปแบบ ที่บริษัทก็ไม่ได้บังคับว่าห้าม ห้ามไปเข้าห้องน้ำบ่อยอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราอยากจะทำตรงนี้ให้เสร็จ เอ้ย เราเกรงใจจังเลย กลายเป็นเราอั้นฉี่บ่อยเกินไปนะคะ มันจะกลายเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังได้เลยอะ แต่ตอนนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าให้ระวัง เพราะมันจะมีอาการฉี่เจ็บ ฉี่แสบขัด แล้วก็เหน็บตะคริว ข้อพับ เขาเอ้ยไม่ใช่ค่ะ เขาเรียกว่า ข้อเท้าพลิก เออ ข้อพับละ <laughs> ข้อเท้าพลิกแพลงง่ายนะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดคือพร้อมมาก ขอใครก็ได้ใครสักคนมาเยียวยาใจฉันทีมาเป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยเถอะนะ ขอร้องล่ะฉันเหงาเหลือเกินพี่จ๋าประมาณนี้ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจไหม อาจจะไม่ถูกใจค่ะ แต่มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาพูดคุย มีปฏิสัมพันธ์กับเรา แต่ยังไม่ใช่คนที่เรารู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ คือคุยได้ แต่ยังไม่ได้คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็น่าจะเปิดใจคุยหลายคนอยู่แหละ เพราะว่ามันดูมีคนมาไป มาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไปตลอดเลยนะคะ ส่วนคนคุย เออ แอบชอบก่อนลืม ส่วนคนที่แอบชอบ ก็เริ่มจะหาจังหวะที่จะเข้าหา เริ่มจะหาจังหวะมีปฏิสัมพันธ์ เริ่มจะหาจังหวะที่จะพูดคุยแล้ว ถามว่ามีโอกาสไหม ก็ ก็ไม่ได้สูงมาก แต่ก็ยังถือว่าพอมีโอกาสบ้าง ซึ่งคุณก็รู้สึกว่ายากเย็นเหลือเกิน พอจะได้คุยกันปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวอีนี่มาแล้ว เดี๋ยวอีนั่นมาแล้ว อะไรเงี้ย มันจะมีคนมาแบบทำให้คุณรู้สึกว่า โอ๊ย กำลังจะอ้าปากแล้วเชียวอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ เราก็บางครั้งอะค่ะ เราก็ช่างมันเถอะ บางทีถ้าคนนั้นเขาไม่ได้เดินมาคุยกันอะ เราก็ทักทายเซฮายไป อ้าว มากินกาแฟอีกแล้วเหรอคะ อ่ะ ฉันใช้มุกนี้ตลอดเพราะอะไร ส่วนมากทำงานบริษัทเนาะ มากินกาแฟอีกแล้วเหรอจ๊ะ อะไรเงี้ย อ่ะน่าชอบกินกาแฟเหรอเนี่ย อ่า แสดงว่าเมื่อคืนนอนดึกใช่ไหม เนี่ยเราบางทีเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะค่ะ เห็นอะไรสถานการณ์สภาพแวดล้อมนะตรงนั้นเราพูดเราทักทายเราเซฮายไปก็ได้ เขาทำ เขาทำอะไรอยู่เราก็ถามแค่แบบ ชอบอันนี้หรอ ชอบอันนั้นหรอ อย่างเงี้ย ก็ได้เป็นการชวนคุย เปิดประเด็นรอบแรกได้ เดี๋ยวหลังจากนั้นคุณหาเรื่องคุยได้เองล่ะค่ะ พิจิกกับไปได้อยู่แล้ว สบายมาก แต่ถ้าคุณไม่ได้เริ่มต้นสักทีทีนี้มันเริ่มต้นยากไง มันจุดเริ่มต้นจุดประกายมันยาก พอหลังจากเริ่มได้แล้วเดี๋ยวมันไปปลอเลย ช่วงแรกเราก็หาจังหวะก่อนเนาะ ถ้าเขาเดินผ่านเฉยๆว่าเดินมาใกล้ๆเฉยๆก็ช่างมัน เราก็เอาก็จะคุยไม่งั้นโอกาสไม่มีแล้วนะ เธอจะหาโอกาสอยู่กันสองต่อสองเป๊ะๆเลยอะยากเกินนะคะ ส่วนคนคุย เออก็ สงสัยก็ถามหน่อย มีอะไรสงสัยก็ถามหน่อย ที่ไม่ชอบถามเลย เหมือนปล่อยแบบ เออฉันไม่แน่ใจว่าเธอคิดยังไงก็ปล่อยเลยตามเลย บางทีคำพูดมาแรงๆมาฟาดสับเลย สงสัยเขาคงไม่ได้คิดอะไรกับเรามั้ง คิดเองเออเองอย่างเดียวเลยพิจิกอะบางทีบางเรื่องอะงงก็ถามเลย เอ้ยทำไมที่เธอพูดแบบนี้หมายถึงแบบนี้หรือเปล่า อ๋อที่เธอทำแบบนี้หมายถึงแบบนี้หรือเปล่า คือเธอสงสัยเธอถามแต่เธอไม่ต้อง question mark ซับซ้อน อย่างแบบทำไมถึงคิดแบบนี้ เพราะอะไร อ่า แล้วที่ทำแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ย เธอแค่ เหตุผลเดียวให้มันจบให้รู้เรื่องแค่นั้นเอง ถ้าสมมติว่ามันไม่รู้เรื่องจริงรวบไปในคำถามเลย ให้มันเป็นคำถามเดียวจบ ที่เธอพูดมาแบบเนี้ยมัน เธอ หมายถึงว่าเธอรู้สึกไม่ดีกับการคุยกับเราใช่ไหมจบคือมันอยู่ที่ความคิดของคุณอะว่าเราคิดแบบไหนเราคิดยังไงเราจะนำเสนอความคิดของเราไปให้เขารู้สึกว่าอ๋อโอเคเราอ่า เออไม่ใช่เป็นคำถามที่เขาคิดว่าเขาคิดแบบนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่า เป็นคำถามปลายปิดอะเป็นลักษณะนั้นคือให้เลือกแค่ว่า เบื่อไหมหรือไม่เบื่อใช่หรือไม่อืมแบบนั้นก็ได้ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะใช้ลักษณะคำถามแบบไหนก็ได้สงสัยให้ถามสงสัยอย่าคิดเองเพราะถ้าคิดเองบานปลายทุกทีเลยส่วนความรู้สึกของเขาที่มีกับเราเนี่ยไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดนะคะเขามีความรู้สึกดีๆอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบพร้อมพัฒนาความสัมพันธ์แต่มีความรู้สึกดีๆให้มีความรู้สึกที่พิเศษด้วยแค่อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่พร้อมเพราะว่ามันก็ยังมีการเรียนเอ่อมันก็ยังต้องเรียนรู้หรือว่าศึกษากันให้มากกว่านี้เพราะว่ายังมีความต่างกันค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าไอ้เรื่องที่มันต่างกันเนี่ยมันยังจูนเข้าหากันไม่ได้เลยยังปรับเข้าหากันไม่ได้เลยเนาะก็เลยยังไม่ได้ทุ่มความรู้สึกเยอะนะคะส่วนคนมีแฟน โอ้โหช่วงนี้แทบจะไม่มีเวลาให้กันเลยถึงมีเวลาให้กันเจอกันทีไรก็เหมือนจะตีกันตลอดเวลาคำพูดอะเวลาพูดกันเนี่ยพูดแรงแรงพูดจนทำให้อีกฝ่ายเสียใจเสียความรู้สึกอ่ะพิจิกก็ขี้ประชด พอมาเจอแฟนพูดแรงๆอีกโอ้โหนี่ก็ประชดแหลกลานเลยอะ เหตุผลของเราที่เรายิงออกไปอ่ะมันเป็นเหตุผลจริงๆนะแต่มันเป็นเหตุผลส่วนตัวประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ บางคนคือเข้าใจว่าความรักมันเป็นแบบนี้มันควรจะ คือนั่นคือเหตุผลส่วนตัวในความเป็นจริงอ่ะมันไม่มีใครที่จะเข้าใจมุมมองแบบเดียวกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความคิดแบบเดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องมีความต่างกันบ้างนะคะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเรายอมรับในความเป็นเขาได้ไหมเราเข้าใจในความเป็นเขาได้ไหมถ้าพวกนี้เราได้ไม่มีปัญหาไม่ติดเรื่องพวกนี้มันมันแทบจะไม่เป็นปัญหาเลยแต่พิจิกจะมีความซับซ้อนในเรื่องของความคิดอย่างที่เสบอกเนาะเราก็อาจจะลดตรงนั้นลงลดปรับ mindset ตัวเองก่อนแล้วก็เหมือนกันกับคนคุยคือมีอะไรสงสัยก็ถามบ้างคุยบ้างเคลียร์บ้างแต่ลักษณะการถามก็อย่าไปแบบ อ๋อที่เธอเป็นแบบนี้เพราะเธอรำคาญเราถูกปะอย่างเงี้ยอย่าอย่าให้เป็น feel นั้นเราก็อาจจะแบบ เออช่วงนี้เธอไม่ค่อยมีเวลาเธอเหนื่อยงานหรือเปล่า รู้สึกไม่ดีแน่เลยใช่ไหมมีเรื่องอะไรไม่สบายใจมาแน่เลยใช่ไหมถึงได้แบบ ดูสายตาแบบอิดโรยเปล่าหน้าตาเหวี่ยงมากเลยอะแต่สายตาอิดโรยบางทีมันอาจจะไปจึกจักโดนใจเขาก็ได้ดูเธองุนง่านงุนง่านอะเธอทะเลาะกับเพื่อนที่ทำงานมาหรือเปล่าเธอโดนหัวหน้าโขกสับมาปะเนี่ยอะไรเงี้ยให้แบบให้เขารู้สึกว่าเออมันก็เป็นมุมที่เราใส่ใจนะไม่ได้มาหาเรื่องชวนทะเลาะให้เหนื่อยเพิ่มมันก็ลดการเกิดปัญหาได้รักคุณไหมรักคุณแน่นอน รักคุณรู้สึกดีกับคุณคิดดีกับคุณด้วยซ้ำไม่ได้มีความคิดแบบ อยากจะทรยศหลักอยากจะหักหลังหรืออะไรเลยด้วยซ้ำเขารักคุณแบบจริงใจกับคุณแค่คนเดียวเลยแต่เสียเรื่องนึงคือคุณมีอะไรชอบไม่พูดกันแล้วพอปล่อยให้มันต่างคนต่างคิดปุ๊บมันก็เลยบางทีอะบานปลายเนาะ อ่ะเดี๋ยวเสจะขออนุญาตนิดนึงนะคะดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับพวกคุณกันบ้าง โอ้โห ในเรื่องของความคิดอารมณ์ต่างๆเนี่ยขอให้มีความหนักแน่นกว่านี้หน่อยนะถ้าคิดจะทำอะไรตั้งใจจะทำอะไรมั่นคงมั่นใจแล้วถ้ามั่นใจแล้วนะทำให้มันมั่นคงไปเลยมั่นคงคือสม่ำเสมอคงเส้นคงวาไปเลยหนักแน่นกับความรู้สึกความคิดการตัดสินใจของตัวเองทำให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จเกินคาดจะดีเกินคาดมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสที่เงินจะไหลมาเทมาแล้วมีงานที่มันมั่นคงเข้ามาจ่อรอตรงหน้าเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะทำแล้วพักทำแล้วพักทำอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็หยุดยุติก่อนนะคะเพราะส่งผลเสียมากๆอาจจะทำให้โอกาสเติบโตก้าวหน้าของคุณแทบจะเป็นศูนย์เลยด้วยซ้ำเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมั่นใจแล้วว่าตัวคุณ จะสามารถรับผิดชอบและจัดการเรื่องงานได้เต็มที่ จะทำในสิ่งที่คุณคิดหรือวางแผนได้เต็มที่ค่อยเริ่มเพราะถ้าเกิดว่าเดินหน้าไปแล้วแล้วคุณทำออกมาได้ไม่ดี มันจะกลายเป็นภาพจำของคุณไปเลย เข้าออกเข้าออกเอาแล้วแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มตอนเนี้ยถ้าไม่มีความสม่ำเสมอเขาดันแค่ช่วงแรกพอเขารู้สึกว่าโอ้คุณไม่เต็มที่กับฉันนี่เขาก็ไม่เต็มที่กับคุณเช่นกันนะคะจะทำอะไรวางแผนให้ดีรัดกุมรอบคอบประสบความสำเร็จแน่นอนมาเดี๋ยวเสขออนุญาตใช้แก้วนาคราชในการขอคำแนะนำเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะเสียงอาจจะดังหน่อยนะ โอ้โหมันมีความกลัวความกังวลอยู่ในใจเนาะแต่ถามว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่จะทำเนี่ยดีไหมดีค่ะดีมากเลยดีแบบมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าได้สูงมากๆด้วยแต่ข้อเสียคือบางทีอ่ะมันเหมือนมันคิดอะพอความคิดเรามันไปก่อนปุ๊บมันมันเตลิดเปิดเปิงไปนิดนึงคิดลึกคิดล้ำคิดซับคิดซ้อนคิดมากเกินไปจนกลายเป็นเครียดคิดจนเครียดคิดจนกังวลคิดจนรู้สึกไม่ดีมันเลยกลายเป็นปัญหาตรงนี้คิดเสร็จปุ๊บนอยเองรู้สึกแย่เองเสียความรู้สึกเองผิดหวังเองหรือบางทีคิดไปคิดมาไปจี้โดนปมเก่าเลิกทำเลิกล้มซะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรก็ตามใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนให้มันเป็นสัดเป็นส่วน ไปทีละนิดทีละหน่อยอดทนตั้งใจจริงๆนะคะมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสสำเร็จได้เรื่องไหนที่เป็น toxic วางได้วางก่อนเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ทำให้เราอึดอัดใจไม่สบายใจวางได้วางก่อนเราอยู่กับอะไรแล้วมีความสุขอยู่กับอะไรแล้วสบายใจก็โฟกัสกับสิ่งนั้นให้มากที่สุดเพื่อเป็นการฮีลความรู้สึกของตัวเองด้วยเพราะในช่วงเนี้ยพอมันเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างอะสภาวะจิตใจมันจะดิ่งลง แล้วพิจิกอะโดนกระตุ้นด้วยความคิดในเชิงลบหรือความรู้สึกเชิงลบได้ง่าย ถ้าสมมติว่าคุณปรับ mindset ตัวเอง คุณปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกตัวเองหา balance ให้ตัวเองได้ เสเชื่อว่าไม่มีอะไรบานปลายแน่นอนนะคะ ก็อยากให้ชาวราศีพิจิกอย่าไปโมอย่าไปมัวแต่มองอะไรที่มันแบบ toxic สำหรับตัวเอง อย่าไปมัวแต่มองอะไรที่มันทำให้ทำร้ายความรู้สึกเรา โฟกัสสิ่งดีๆ โฟกัสโอกาสดีๆที่เข้ามาบ้าง เพราะมันมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกทุกคนเนาะ อะไรที่มันไม่ดีก็ตัดทิ้งไป มองข้ามไปบ้างนะ อย่าไปโฟกัสกับมันเยอะนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ